เด็กบ้านบ้านสำราญทรงยังไม่เสร็จที่เก้าเก้า เด็กภาษาตองแดงกับปี้รวยปอน เด็กจะตอเป็นกองแล้ว ตามด้วยจุมปู้น้ำดอกเอ้ยไม่ใช่จุมปู้มะเหมี่ยวมันยังไม่แก่เตียนพี่ก็เลยไปเอามามันยังไม่แก่พี่ก็ไปกินมาก่อนมันยังเปรี้ยวๆอยู่อัน นี่ไง แล้วก็จุ่มไปเลยค่ะจุ่มพรวมจุ่มพรวมในน้ำพริกเกลือสูตรแต่แรกกัน แต่แรกเดี๋ยวก่อนแปลภาษาไทยอีกทีนะเดี๋ยวก็ต้องได้ก่อน สูตรแต่แรกคือใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ทิ่มเกลือค่ะทิ่มเกลือเม็ดนะต้องเกลือเม็ดเท่านั้นค่ะแล้วพี่จะใส่ แต่เดี๋ยวตั้งกล้องอีกแบบพี่ฉัดเอาไปเลย รสหวานนุ่มเปรี้ยว มันจะมีลูกจิ๋วๆเห็นนะใช้ชมพู่กระดาษอะแต่มันเป็นของมะเหมี่ยวที่มันเล็กๆอะที่มันแสบอยู่หรอไม่เป็นไรหรอกมันกินได้ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่เข้าตู้เย็นนะจะกรอบ จะประสาทตรงแดงก่อนนะเดี๋ยวฟังกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะปิดจ้องหนีกา นะเวลาพี่ทานนะคะน้อง พี่ก็ทานได้ทุกรูปแบบค่ะอะไรที่มีพี่ก็ทานจ้าน้องจ๋า เปิดไอ้ฉันบัวปากตัง พี่ต้องถือนะคะวางไม่ได้ค่ะ มันมืดๆเดี๋ยวมา เธอไม่เห็นอาหารของฉันสตอขึ้นกองก็เป็นกอง นี่เปิดไฟนะไม่รู้เป็นไรไม่ค่อยสว่างไม่ค่อยสว่างนะ เห็นปะ มันสตอเด็กเมื่อกี้ พี่ทานเมื่อกี้จ้ะมีคนบอกก็พูดเพราะๆหน่อยจะได้ผัวสักทีอ่ะ เห็นปะเออหน้าตัวนี้ชัดหน่อยนะ เดี๋ยวเปิดไฟก็บอกนะ แบบมันยังไม่แก่ตอนมันออกเปรี้ยวๆไงแล้วเราก็ทำแบบเป็นน้ำตาลปี๊บเธอนี่ไง น้ำตาลปี๊บ ไม่ต้องเคี่ยวนะเอาสดๆมันจะได้กลิ่นของน้ำตาลแล้วเกลือเม็ดแล้วก็พริกสดๆสามอย่างแค่เนี้ย ไม่ใช่น้ำปลานะเป็นพริกเกลือแต่เป็นพริกสูตรโบราณอ่ะอันนี้ที่นครปฐมเจ้าที่ขาย12 10กว่าอย่างอ่ะมีอยู่นะแบบเนี้ย พริกเกลือน้ำตาลปี๊บแล้วก็พริกสดแล้วก็พริกแห้งมันจะฉุนขึ้นจมูก ผู้เชี่ยวชาญด้านการกินค่ะ Thai fruit with spicy sauce spicy sauce อะไรทั้งนี้เดี๋ยวประชันร่างกับพี่ อ่ะ เนื้อเนี่ยต้องรีบกินเดี๋ยวพี่ไปทำงานต่อนะคะแวะมาทักทายทุกคนสวัสดีจ้าขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปพี่จ้าหมูตองเด้งปัดปบไปก่อนนะก้าก้าเออ